อ่าสวัสดีฮะ อยู่กับช่อง เอ เค นะครับผมนะ ตอนนี้นี่อันดับผมโดนแซงไปนะฮะ สามร้อยสิบสี่นะฮะ ตกมาอันดับสองนะ อ่า พวกมีตัวทองสามตัวเลยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมมีเศษนะฮะ วันนี้เราจะมาเปิดเศษทั้งหมดนี่ เจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ด ชิ้น อ่ะ กดเลย เจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นนะฮะ ผมจะมาเปิดตรงนี้นะ เพื่อว่าจะต้องทำพลังอันดับแข่ง เพราะว่าผมอ่ะจะต้องการนี่ฮะ skill นะฮะ skill ลุงเนอะ พูดง่ายๆผมต้องการ skill ลุง ตอนนี้ผมอยู่อันดับสามนะ อาจจะต้องอ่าเปิดแล้วแหละนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยอันดับคงจะต้องเปลี่ยนเนาะ เออ มา เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นนะจ๊ะ มาดูกันนะ ไป อืม ได้มานะฮะ นี่นะฮะ ได้มา อ่า ได้เศษลุงมาสามนะคะ เอ้ย ไปสี่ เศษลุงสี่นะครับ เศษทองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะฮะ สิบเอ็ด นะ เปิดต่อนะฮะ ยังไม่ได้เป็นตัวเลยเนาะ อืม อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ยัง ยัง ยังไม่ได้แบบเป็นชิ้นเป็นตัวเลย อืม เดี๋ยวเรามาดูกันดิ ว่าตอนนี้เราได้เศษเท่าไหร่ อันนี้คือสิบสี่นะ ตัวทองนี่ก็คือได้มายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ตอนนี้ มาส่องอันดับ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็น อ๋อ ขอ นี่นะฮะ คุณ พี ไอ อี นะ อันดับหนึ่งนะฮะ ผมเปิดต่อนะ ยังไม่ได้นะฮะ ยังไม่ได้ อันนี้กี่แต้มแล้ว สี่ร้อย แต้มแล้วนะฮะ เปิดกันต่อนะครับ อ่า ก็ยังไม่ได้อยู่ดีเนาะ เออ ยังไม่ได้ ห้าร้อย แต้มแล้วนะฮะ ไปต่อครับ ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นตัวเลยนะ อ่ะ ขึ้นมาอยู่ที่อันดับสี่นะครับ อันดับสี่ อันดับสี่คือหกร้อยนะฮะ ผมเปิดต่ออีกรอบหนึ่งนะ อืม ยังไม่ได้เหมือนกันนะ ขึ้นมาที่อันดับสามนะครับ อ่า ขึ้นมาที่อันดับสามละ ผมมีสามสิบเจ็ดลุงนะครับ กับห้าสิบ อันนี้แหละ อ่า มีโจโฉนะ ต้องใช้ร้อยยี่สิบเลย ร้อยยี่สิบเลย แต่ยังไม่ได้ skill อะไรมาเลยนะ เราผมเปิดต่อนะฮะ ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ อ่า อยู่ที่อันดับสองนะครับ นะมาอยู่ที่อันดับสอง อ่า ได้เปิด อ่า ได้ ได้เปิดตัวทองมาห้าชิ้นนะ ห้าชิ้น เปิดตัวทองมาห้าชิ้นนะฮะ ลองเปิดดูนะ กดเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะ อืม ก็ได้นี่แค่หกสิบชิ้นเอง ส่วนเศษตัวรุ้งเนี่ยได้สามสิบเจ็ดชิ้นนะฮะ เรามาดูกันว่า
술을 취해 보검
오직 조승상만이 내가 인정한 주 군이다.
เดี๋ยวนะ สามสิบเจ็ดชิ้นนะฮะ คือมันเหมือนบังคับให้ ให้เล่นแค่ตัวนี้ด้วยเนาะ อันนี้มันต้องใช้หกสิบชิ้นเลยอะหกสิบชิ้น ถึงจะทำอีกขั้นหนึ่งได้นะ อืม อันนี้อยู่ที่อันดับสอง อันดับสองก็จะได้เศษไปสองร้อยยี่สิบชิ้นนะฮะ อ่า เอาละครับ ตอนนี้นะ ผมเติมเพิ่มไปอีกนิดหน่อย นิดหน่อยนะฮะ นิดหน่อยนะ ก็พัน พันกว่าบาทนะ กดปุ๊บนะครับ แล้วผมจะมาเปิด ว่าจะได้ตัวรุ้งเพิ่มหรือไม่นะฮะ เออ ได้มาอีกสิบเอ็ดนะ ห้าสิบเอ็ดชิ้นนะฮะ เราจะไปเปิดกันอีกรอบหนึ่งนะ ห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่นะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับสองนะ เราจะมาทำตัวรุ้งกันต่อ ยังไม่ได้เป็นตัวเลยเนาะ เออ ยังไม่ได้เป็นตัวนะ นี่ยังไม่ได้เป็นตัว กดต่อนะครับ ยังไม่ได้เป็นตัวเลย ตอนนี้อยู่ที่อันดับสองนะฮะ เพราะว่าอันดับหนึ่งเขาพันห้านะฮะ เหลืออีกสามรอบนะ ไม่ได้เป็นตัวเหมือนกันนะเนี่ย ได้ยากเหมือนกันนะเป็นตัวเนี่ย เออ เอามา ทีนี้ผมได้อันนี้มาสี่สิบ อันนี้เศษแปดสิบสอง แปดสิบสองบวกอันนี้ก็ได้พอดีนะ เสร็จปุ๊บ ผมเหลืออีกสาม อ่ะ แล้วเสร็จผมก็ทำอันนี้อีกสิบนะครับ สิบ นี่ สิบชิ้น ก็จะได้รุ้งตัวรุ้งเพิ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออก
술을 취해 보검을 보니
오직 조승상만이 내가 인정한 주군이다. 고무? 용사 팔백 명만 있.
천하 흥망에 상관없이 백성들만 고 생한
เรามาอัปเดตตัวรุ้งกันก่อนนะ กดไปนะฮะ อัพรุ้งสองดาว
오직 조승상만이 내가 인정한 주 군이다.
พลังขึ้นมาเท่าไหร่เลย รุ้งสองดาวแล้วนะฮะ รุ้งสองดาว เดี๋ยวเอารุ้งลงทีมแป๊บนึงนะ
술을 취해 보 검 천 하 흥망에 상관없이 백 성 들만
สองดาวแล้วนะครับ
주궁을 위해서라면 죽음도 두렵지 않다.
อ่า ขึ้นมาสามล้านนะครับ สามล้าน
고무? 용 사 팔백 명만 있으면 돌파 할 수 있다.
แล้วก็เดี๋ยวมาทำโจโฉ ผมจะเอาโจโฉนะ โจโฉเสร็จ ร้อยยี่สิบ นะครับ พอปะวะ ร้อยยี่สิบ ไม่น่าพอแน่เลย แปดสิบสี่ ชิ้นนะครับ แปดสิบสี่ เอาโจโฉนะฮะ ไม่น่าได้โจโฉอีกตัวนึงนะ อันนี้ ยี่สิบ ก็ขาดอยู่ดีอะ
술에 취해 보검을 보니 그때의 시절로 돌 아가는 꿈을 꾸었지.
เออขาด ไม่ ไม่น่าจะได้โจโฉนะ ขาดอีก แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ขาดอีกนิดนึงอ่ะ เออ เท่ากับว่า โอเค พลังผม สามล้านนะครับ สามล้านหนึ่งนะ ไล่อันดับพวกมาแล้ว แล้วก็ได้ทองมานิดหน่อยนะฮะ อาจจะต้อง
술에 취해 보검을 보니 그때의 시절로
มาไล่
주공을 위해서라면
มาไล่ทำ
죽음 도 두렵지 않. 주공을 위해
ไล่ทำพลังกันหน่อยเนาะ
술에 취해 보 검을 보 니
ไล่ทำพลังนิดนึง
그 때의 시절로 돌아가는 꿈을 꾸었 지.
พลังไม่ขึ้นเลย ไป หมดแล้วนะ อันนี้
술에 취해 보검 을 보니
อัพหมดแล้วนะ
그때의 시절로 돌아가는 꿈을 꾸었지.
แปดสิบห้านะฮะ
술에 취해 보검
오늘 밤에는 아무도 주공의 잠을 방 해할 수 없다.
อัพพลังกันให้หมด
오늘 밤에는 아무도 주공의 잠을 방해할 수 없다.
อ่า เรามา กดอันนี้กันอีกสิบชิ้นนะครับ
신중하게 공격과 방어에는
고 동탁, 요 동탁, 요포 등은 패장일 뿐입니다.
필구의 요, 필구의 용기 따위
선기를 잡 너에게 천군만마가 있다 하더라도 나 는 동요 하지 않을 것이다.
อ่าหมดแล้วนะ
술에 취해 보검
동우?용 사 팔백 명만 있으면 돌파할 수 있다.
กดต่อนะ อันนี้ขั้นสี่แล้ว
내가 매일 닭다리를 먹을 수 있는 것이
อ่า
바로 출전의 원 동력 이지.
มาเปิดผลึกกันก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็ ตอนนี้ วี ไอ พี อัพมาเท่าไหร่วะ อ่า อันนี้ อ่า วี ไอ พี เต็ม เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อนะ
술을 취 해 보검
오직 조승상만이 내가 인정.
술 을 취 해 보검 을 보 니
อันนี้บวกหนึ่งนะฮะ อาจจะต้องทำอันนี้บวกสอง
그때의 시절로 돌아 가는 꿈을 꾸었지.
อ่า
술을 취해 보검
주공을 위해서라면
주공의 안전은
ก็มาเก็บ
내 가 지킬 것이 다.
ตัวพวกนี้ให้ได้บวกแปดนะ มันอันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ละ
오늘 밤에는 아무도 주공의 잠을 방해할 수 없다.
ไหนดูดิ อันนี้เขาอ่าสามดาวนะครับ อืม อาจจะต้องหาตัวเพิ่มนิดหน่อยนะ เออ ตัวเพิ่ม ไล่กันมาแล้วนะ ตอนนี้ผมมีตัวลุ้งสองดาวนะฮะ
술을 취해 보검을
주공을 위해서라면 죽음도 두렵지 않다.
อันนี้สี่สิบสองนะฮะ ตัวนี้พลังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวคืนนี้สี่ทุ่มเนอะ เราต้องสตรีมใหม่ละ อาจจะต้องค่อยๆเก็บแล้วนะ เออเก้าครับ ก็สี่สิบ คือพลังไม่ขึ้นเลยตัวตอนเนี้ย ไปยาวๆนะ ไป ขึ้นมาสามสิบสองล้านนะครับ อันนี้สามสิบล้าน เอ้ยไม่ใช่ เลเวลสามสิบ
적과 싸울 때는 적이 손 쓸 새도 없이 죽여야 한다.
อืม โอเค เมื่อกี้ได้อะไรบ้างวะ ได้เศษตัวทองเนี่ยแค่ยี่สิบเองนะ อันนี้ก็คือตัวลุงเก็บเศษไว้ก่อนนะฮะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร นี่คือตัวละครพิเศษเนาะ เก็บไว้ก่อนเศษ อ๋อมีอันนี้ อืม นี่ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ อ่ะ ได้ป้ายมานะครับ โอ้เก็บของนะ อ่า ได้มีอีกสิบนะ เป็นเก้าสิบ เก้าสิบ เท่ากับว่า เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ เดี๋ยวนะ อ๋อขาดเศษอีกนะ อีกนิดนึง จะได้โจโฉแล้วนะ เฮ้ย จะได้โจโฉแล้วเว้ย อ่ะ จบ stream กันไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนไลฟ์สดตอนสี่ทุ่มนะครับ นะ อันนี้คือออเดิร์ฟกันไปก่อนละกัน โอเค สวัสดีครับผม